สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบเจอกันอีกแล้วใช่ไหมคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ เจ็ด กันยายนนะคะ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม กันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆโหเรานี่เรียนกันมาเกือบถึง หนึ่งร้อย อี พี แล้วนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ในวันนี้นะคะครูก็จะขอทบทวนนะคะ ในเนื้อหาบทเรียนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็จะสอนในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆจำกันได้ใช่ไหมคะ หมู่ที่หนึ่งมีอะไรบ้าง หมู่ที่สองมีอะไรนะคะ แล้วความสำคัญของอาหาร และก็สารอาหารแต่ละหมู่นั้นมีความสำคัญยังไงนะคะ คุณครูนะคะดูจากใบงานแล้วก็กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ที่เด็กๆนะคะ ส่งการพับรูปปลามาให้คุณครูดูนะคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ บางคนก็ใช้กระดาษสีในการพับเป็นรูปปลานะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ประดับตกแต่งวาดรูประบายสีรูปปลาออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะเรียนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะเราจะเรียนกันในหนังสือวันนี้มีสองเล่มค่ะ เด็กๆหยิบเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ ในเล่มเรียนรู้ตัวเด็กค่ะ เล่มนี้นะคะ และอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ เล่มนี้นะคะ หยิบขึ้นมาสองเล่ม เตรียมพร้อมรอคุณครูเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของอาชีพค่ะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยคุณครูก็เคยสอนเด็กๆไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้เนี่ยในบทเรียนของเราก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นคุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาเล่มแรกก่อนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูจะสอนในเรื่องของอาชีพค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าอาชีพค่ะ อาชีพคืออะไรคะ เด็กๆทราบหรือเปล่าเอ่ย อาชีพก็คือการทำงานที่มีรายได้ คำว่ารายได้เนี่ยก็คือเงินค่ะ เป็นการตอบแทนคือเราก็จะได้เงินมานะคะ การทำงานที่ได้เงินมาเพื่อเลี้ยงตัวเองนะคะ แล้วก็เลี้ยงคนในครอบครัวของเรานะคะ คนในครอบครัวเรามีใครบ้างคะก็มีอย่างเช่นถ้าคุณพ่อใช่ไหมคะ คุณพ่อเป็นคนที่ออกไปทำงานข้างนอกก็จะนำเงินมาเลี้ยงดูคุณแม่ดูแลลูกก็คือดูแลตัวเราด้วยใช่ไหมคะ นั่นก็คือคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็อาชีพเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆหลายอาชีพเลยนะคะ อย่างเช่นอาชีพที่คุณครูทำตอนนี้คุณครูเป็นครูใช่ไหมคะ ก็ทำอาชีพครูนะคะ เด็กๆก็มีหน้าที่อะไรคะ เรียนหนังสือใช่ไหมคะ เด็กๆก็คือนักเรียนนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเปิดหนังสือเรียนพร้อมๆกับดูรูปภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสอง เลยนะคะ เรามาดูหน้านี้กันก่อนเลยค่ะ ในในหน่วยนี้นะคะจะเป็นหน่วยที่ห้านะคะ ในเรื่องของเรียนรู้นะคะ อาชีพนะคะ มีอาชีพอะไรบ้างหลากหลายอาชีพเลยนะคะ เราลองมาดูอาชีพที่หนึ่งก่อนค่ะ อาชีพแรกนะคะ นั่นก็คืออาชีพอะไรคะ นักดนตรีใช่ไหมคะ นักดนตรีภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า musician นะคะ M U S I C I A N เด็กๆมองเห็นไหมคะ อ่านครูชี้ใหม่นะคะ M U S I C I A N musician นะคะ นักดนตรีค่ะ นักดนตรีมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมเอ่ย นักดนตรีก็คือคนที่เล่นเครื่องดนตรีนะคะ และก็ทำไมคะ เล่นดนตรีให้กับใครนะ ใครร้องคะ เดี๋ยวเราค่อยมารู้กันนะคะ เล่นดนตรีแล้วก็ทำไมด้วย อาจจะเป็นคนที่แต่งเพลงขึ้นมานะคะ แต่งเพลงก็ถือว่าเป็นนักดนตรีเหมือนกันใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คนนี้ค่ะ คนนี้คือใครคะเด็กๆ ผู้หญิงคนนี้กำลังร้องเพลง นั่นก็คือนักร้องใช่ไหมคะ นักร้องภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า singer S I N G E R singer แปลว่านักร้องนะคะ นักร้องก็คือคนที่ร้องเพลงค่ะ แล้วก็นักร้องที่ดีเนี่ยก็จะมีเสียงที่ไพเราะใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นจุดดึงดูดทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความเพลิดเพลิน แล้วก็มีความสุขในการฟังเพลงนะคะ นักดนตรีเล่นเพลงให้กับนักร้องได้ร้องเพลงใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ในหน้านี้นะคะคือใครเอ่ย อ่า คนนี้คือใครคะ ผู้ชาย โอ้โห แต่งชุดหล่อเลย เห็นไหมคะ ในรูปนี้นะคะ เด็กๆลองเดาสิคะว่าอาชีพอะไรเอ่ย นั่นก็คือนักบินค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า pilot P I L O T pilot แปลว่านักบินค่ะ แล้วนักบินเขาเป็นใครคะ เขาก็เป็นคนที่ทำหน้าที่บังคับเครื่องบินค่ะ บังคับเครื่องบิน ให้บินทำไมคะ บินอยู่บนไหนเอ่ย บนท้องฟ้าใช่ไหมคะ และทำไมด้วย นักบินก็จะต้องมีความอะไรคะ มีความสามารถ เพราะทำไมทำไมคะ เขาต้องบังคับเครื่องบินลำใหญ่ๆ ให้บินขึ้นไปบนอากาศได้ใช่ไหมคะ อ่า เขาก็มีหน้าที่ในการบังคับเครื่องบิน เครื่องบินนั้นก็จะอาจจะมีผู้โดยสารหรืออาจจะเป็นสินค้าต่างๆนะคะ เพื่อให้เครื่องบินเนี่ยไปถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ อาชีพที่ สี่ แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือมัคคุเทศก์ค่ะ เราจะอ่านภาษาภาษาอังกฤษว่าไกด์นะคะ เรียกตรงตัวว่าไกด์เลยใช่ไหมคะ G U I D E ไกด์แปลว่ามัคคุเทศก์ค่ะ แล้วมัคคุเทศก์นี่คือใครคะ ก็คือคนที่ทำหน้าที่ในการนำทางชี้ทางนะคะนำเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ยังให้คำปรึกษาคำแนะนำในการเดินทางต่างๆด้วยนะคะ เด็กๆเวลาไปเที่ยวเนี่ย ถ้าเรามีไกด์นำทางไปเนี่ย เราก็จะรู้จักสถานที่ต่างๆมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่ามีไกด์เนี่ยเขาคอยอธิบายนะคะ ต่อไปค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ อ่า คือใครเนี่ย คนนี้เป็นใครคะ นั่นก็คือคุณครู teacher T E A C H E R teacher แปลว่าคุณครูนะคะ คุณครูคือใคร คุณครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูทำหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนให้ความรู้กับใครเอ่ย กับนักเรียนค่ะ แล้วนักเรียนภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ นี่คำนี้นะคะ นั่นก็คือ student S T U D E N T student ที่แปลว่านักเรียนค่ะ นักเรียนก็คือคนที่ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ใช่ไหมคะ โดยการที่เด็กๆตอนนี้เด็กๆกำลัง ได้ฟังคุณครูอธิบายอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็กำลังได้รับความรู้อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่เราเรียนก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้มีคำศัพท์ทั้งหมด หก คำเลยใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่า teacher เนี่ยเด็กๆก็จะคุ้นกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ student จะมีคำศัพท์ใหม่ทั้งหมด สี่ คำตรงนี้นะคะ เด็กๆไปหัดท่องหัดอ่านมานะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม เลยนะคะ ในหน้านี้เห็นไหมคะ อาชีพกับการบริการค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฟังปริศนาคำทาย ปริศนาคำทายจะอยู่ในช่องตรงนี้ค่ะ สีชมพูตรงนี้นะคะ คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ และให้เด็กๆเดินพาเดินตามทางไปหาอาชีพที่อยู่ทางขวามือตรงนี้เลยนะคะ ฟังนะคะ ฉันเปิดร้านบริการตัดผม ใครผมยาวต้องมาหาฉัน ฉันคือใครนะ เด็กๆก็พาเดินทางตามเส้นนะคะ ถ้าเจอทางตันเด็กๆถอยหลังมานะคะ อย่าไปทางตันนะคะ ต้องไปตามทางที่เชื่อมต่อถึงกับอาชีพที่เราจะโยงเส้น เมื่อได้แล้วให้เด็กๆคัดตามรอยประด้วยนะคะ คำที่สองค่ะ ปริศนาคำทายคำที่สองนะคะ ฉันบริการพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวในที่ต่างๆ ฉันคือใครนะ คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ ต่อไปอาชีพที่สามค่ะฉันช่วยรักษาคนไข้ให้หายเจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลฉันคือฉันคือใครนะที่ตอนนี้นะคะอาชีพนี้มีความสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะช่วยในเรื่องของทำไมคะดูแลเกี่ยวกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดใช่ไหมคะตอนนี้คุณหมอก็โอ้โหทำงานหนักมากเลยนะคะวันนี้นะคะในเล่มนี้นะคะคุณครูก็จะมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ ทำอยู่สองหน้าในหน้านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของอ่ะให้เด็กๆนะคะขีดเครื่องหมายถูกค่ะทับอาชีพที่เด็กๆรู้จักและก็เด็กๆเคยพบเห็นมานะคะเด็กๆรู้จักอาชีพไหนเด็กๆก็ขีดถูกลงไปเลยนะคะอย่างเช่นเด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลยอาชีพนี้คือใครคะคุณครูใช่ไหมคะเด็กๆก็ขีดถูกลงไปเลยตรงนี้นะคะแล้วก็หน้านี้ค่ะโยงเส้นจับคู่กับปริศนาคำทายที่ครูได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะคะอ้าวการบ้านเล่มนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองหน้านะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเล่มที่สองที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือเรียนรู้ตัวเด็กค่ะเด็กๆเปิดไปที่หน้าเท่าไหร่เอ่ยหน้าที่ยี่สิบเลยค่ะเรามาดูหน้านี้กันก่อนนะคะเด็กๆอ่ะในหน้านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารค่ะ มีอะไรบ้างนะคะฟังข้อความแล้วก็คัดตามรอยประนะคะแล้วก็ลากเส้นจับคู่ข้อความกับภาพที่มีความสัมพันธ์กันค่ะเด็กๆใช้ดินสอสีนะคะที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องใช้สีไม้หรือสีเทียนนะคะในการโยงเส้นนะคะอ้าวเรามาดูช่องแรกก่อนค่ะซันรับประทานอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆคำว่าปรุงสุกเนี่ยให้เด็กๆนะคะเขียนตามเส้นประเขียนตามรอยประก่อนนะคะเมื่อเด็กๆเข้าใจความหมายของคำนี้แล้วก็ให้เราลงมาดูภาพค่ะเด็กๆอ่าดูภาพสิคะว่า ซันรับประทานอาหารที่ทำไมคะสะอาดแล้วก็ปรุงสุกใหม่ๆเด็กๆลองดูสิคะว่ารูปไหนที่มันเกี่ยวข้องกับคำคำข้างบนนะคะก็ให้เด็กลากเส้นโยงเส้นจับคู่กันเลยนะคะต่อไปค่ะ ฟ้าใส ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารอ้าวเราลองดูสิคะรูปไหนนะที่มันมีความหมายเหมือนกับข้างบนที่เขาอธิบายมาเด็กๆก็โยงเส้นลงมาเลยใช้ดินสอสีคนละแท่งกันนะคะต่อไปค่ะซันกับฟ้าใส รับประทานอาหารร่วมกันและก็ใช้อะไรด้วยคะเด็กๆใช้ช้อนกลางในการตักอาหารค่ะเราก็มาดูสิคะว่ารูปไหนเด็กๆก็โยงเส้นเข้าไปเลยต่อไปค่ะในหน้านี้ค่ะหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูในหน้านี้เลย ประโยชน์ของอาหารค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ฟังเรื่องสั้นแล้วก็ระบายสีลงไปในรูปดาวค่ะเด็กๆ ที่อาหารเนี่ยมีในเนื้อเรื่องนะคะ ที่ครูจะอ่านให้ฟังเนี่ยให้เด็กๆระบายสีลงไปในช่องรูปดาวตรงนี้เลยนะคะอ่ะแล้วระบายสีรูปดาวแล้วก็ระบายสีภาพด้วยนะคะอ่ะเด็กตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะ อ่ะซันดื่มนมและเลือกรับประทานอาหารดีมีประโยชน์ เช่น มีอะไรบ้าง โจ๊ก สลัดผัก ปลาทอด ส้ม แอปเปิ้ล ซันทำเช่นนี้ทุกวัน ซันจึงมีร่างกายที่แข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บป่วย อีกรอบหนึ่งนะคะ ซันดื่มนมและเลือกรับประทานอาหารดีมีประโยชน์ เช่น โจ๊ก สลัดผัก ปลาทอด ส้ม แอปเปิ้ล ซันทำเช่นนี้ทุกวันนะคะ ซันจึงมีร่างกายที่แข็งแรงและก็ไม่ค่อยเจ็บป่วยค่ะ ให้เด็กๆจำคำที่คุณครูอ่านไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีรูปดาว แล้วก็รูปภาพที่คุณครูได้อ่านไปข้างบนด้วยนะคะ การบ้านในเล่มนี้ก็จะมีทั้งหมดสองหน้าค่ะ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
เด็กๆ คะวันนี้นะคะ การบ้านไม่ยากจนเกินไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจกลับไปฝึกหัดอ่านทบทวนคำศัพท์มากๆหน่อยนะคะ และก็ให้เด็กๆนะคะจำความหมายของคำศัพท์ด้วยนะคะ รวมถึงสุขลักษณ์สุขลักษณะที่ดีนะคะ ในการรับประทานอาหารนะคะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งนะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ และใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารนะคะ วันนี้นะคะครูแป้งก็ฝากการบ้านให้เด็กไปทำทั้งหมด สองเล่มสี่หน้านะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวันอังคารพร้อมกับกิจกรรมที่คุณครูจะนำมาฝากนะคะ วันนี้ตั้งใจทำการบ้านเป็นเด็กดีของพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ